ช้างน้อยต้นบุญมีเรื่องราวที่สัมผัสใจจนแทบไม่อยากจะเชื่อ ช้างน้อยต้นบุญหรือต้นหนาวเดิมกับชีวิตที่น่าสงสารถูกพรากจากแม่ในวัยเด็ก และถูกฝึกอย่างไม่เหมาะสม จนต้องป่วยโรค EEHV ที่อาการหนักมาก แต่น้องต้นบุญไม่ยอมแพ้การต่อสู้ของน้องเป็นเรื่องที่น่าทึ่งทึ่งและสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายคน แม่พระของช้างไทยหนูนากัญจนาที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาในพรรคชาติไทย พัฒนาใจดีมาก จนได้เตรียมให้ช้างน้อยต้นบุญได้มีชีวิตใหม่ โดยไถ่ตัวน้องจากเจ้าของเดิมในราคา หนึ่งจุดสาม ล้านบาท และจะมอบให้กับสถาบันคบาลเพื่อหาแม่รับให้น้องได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือหนูนาได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่อยากช่วยด้วยก็สามารถทำได้ โดยเปิดบัญชีเพื่อรับบริจาคที่จะนำไปช่วยช้างน้อยต้นบุญแต่ถึงแม้จะไม่มีใครช่วยหนูนาก็ยังมุ่งมั่นว่าจะทำทุกวิถีทางให้น้องต้นบุญได้มีชีวิตที่ดีขึ้น คุณคิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากไหม การที่หนูนาเตรียมให้ช้างน้อยต้นบุญได้มีชีวิตใหม่ และมีอนาคตที่สดใส มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่รักสัตว์เหมือนกันมาพูดคุย และแสดงความคิดเห็นของคุณในเรื่องนี้กันเถอะ